โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราอยู่กับเกมเกมเดิมนะครับ Blackdesert Online ก็มาต่อจากเรื่องเดิมในการอัปเดตของงานเลี้ยงไฮเดลนะครับ ก็ส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนย่อยออกมา แต่คิดว่าน่าจะเป็นความสำคัญระดับหนึ่งนะครับ ก็เปิดมานะครับ ในรูปจะเห็นเนาะว่าเป็น จะบอกในรูปไม่ถูกสิ ต้องเรียกว่าวิดีโอนะครับ มีการเปิดตัวจากทีมงานนะครับ ซึ่งเป็นบอส ซึ่งจะมาทั้งหมด 5 ตน 5 ตนหรือ 5 ตัวเลยนะครับ มา 5 ตัวเนาะ ก็ประมาณว่าเป็นบอสของทวีปใหม่นะครับ ก็คือเอเดเนีย เบื้องต้นก็จำไว้ก่อนนะครับว่ามีอยู่ 5 ตัว
많은 분들이 이런 질문을 하실 것 같아요.
ชอบตรงตาที่แบบเป็นดำๆ
이게 기다려 주셨던 모험가 분입니다.
ที่จะได้ ต้องเข้าไปติดขนาดนี้จริงๆเดียว
는 다 준비된 저희 모험가 분 들 떠올리시면서 의뢰를 할 수 있었다면 가문
ถึงจะ ฉันจะทำ
성대하면
ถ้า
수준을 요구하고 싶진 않았는데.
L
ซึ่งหลังจากที่เขาเปิด 5 ตัวครับ เขาจะมีการชี้แจง AP นะครับ ซึ่งเป็นจุดฟาร์มที่อัพมาใหม่ทั้งหมด 5 ที่ ก็ยอมรับนะครับ เห็น AP ตอนแรกแล้วก็แทบกรี๊ดนะครับ เพราะว่ามันเยอะจนแบบว่า เฮ้ย กูต้องทำของขนาดไหนวะเนี่ย มันถึงจะฟาร์มไหว แต่ว่าพอดู guideline เบื้องต้น หรือว่าลองแบบฟังที่ dev เขาพูดนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ในการเล่นที่ว่าอาจจะไม่ต้องทำของเยอะจนเกินไปนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ โดยลำดับแล้วก็ถ้าเรียงตามปราสาทนะครับ ไอ้350นี่น่าจะเป็นจอดีนะ เพราะว่าพี่แกเพิ่งจะมาใหม่นะ ของโซนของฝั่งนี้ ก็คิดว่าน่าจะไล่ลำดับไปเลยแหละครับ ก็350 360 370 365นะครับ แล้วก็380 380นี่น่าจะเป็นของคาพาร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นบอสปีศาจที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ ตามเนื้อเรื่อง ยังไงเขาก็น่าจะอยู่ที่ปราสาทนี้แหละครับ ซึ่งดันใช้ AP ทั้งหมด 380 แล้วก็ DR เป็น 460 มันก็แค่ DR ก็ร้องแล้วครับ เพราะว่ามันใช้เยอะมากเลย แต่ว่าเนื่องจากเกมเขาอัปเดตอาวุธรองราชันแล้ว เขาก็เลยเพิ่มในส่วนของชุดเกราะราชันเข้ามาด้วย แต่ว่าชุดเกราะราชันนั้นก็มีการทำที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอไปดูให้ ก็เหมือนเดิมที่เขาบอกนะครับว่าในโซนใหม่เนี่ยมันก็มีการฟาร์มนะครับ อัปเกรด gem ซึ่งอันนี้เป็นตัว gem นะ ตัว gem เขาบอกแค่ว่าเอาแร่สุกสว่างของเราอะครับไปอัปเกรดเพิ่ม โดยจะได้เป็น AP ตีมอนเผ่าเอเดเนียมั้งหรือเอเดนาแหละสักอย่างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น gem ที่แรงขึ้นกว่าเดิม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเบื้องต้นเขาบอกประมาณนั้น ณ ตอนนี้ก็ดูเท่านี้ไปก่อนนะครับ ไปอัพเข้ามาจริงก็ค่อยว่าที แต่จริงๆว่าตรงส่วนนี้ผมว่าเข้ามาจริงนะครับ เพราะว่า dev เขา confirm แล้วก็มี gem ใหม่เข้ามานะครับ ที่ได้ยินมาจะเป็น gem ทรยศทำลายล้างนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อมันจะโหดไปไหน แต่เอาเป็นว่าเราได้ใช้ gem ทรยศแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยาน้ำหอมอะไรพวกนี้เรื่องปกตินะครับน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็เมืองใหม่มาก็ต้องมีของใหม่ด้วย โอเค เรามาพูดในตัวของชุดเดจอต จริงๆก็ก่อนจะพูดนี่ก็ guideline ก่อนนะว่า ผมให้ดูวิดีโอก่อน
의 재료들을 활용해서 군항
เข้าไป
อยากไปเอดาเนีย
보조무 기를 만드시면 되는데
อันนี้เป็น
เข้าไป
차근 차근
ตัว
ในเอดาเนียไ
에다니 아
gem ทำอาวุธรองราชันนะครับ ก็ confirm ไว้แหละว่าไอ้เจ้าตัว gem เนี่ย drop ที่ฟาร์มใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ทั้งหมด 1,000 เศษ ใครขยันหรือว่าไม่รีบในการทำอาวุธรองราชัน ก็ผมว่าทำอันเนี้ยก็ไม่เสียหายหรอก
초 입부터 성장하시 는 모험 다 만
วๆก็เอาวัตถุเดิมมาต่อค่อยๆไป
그 같 습니다.
แต่
시작해서
ไปได้จากบอต่อ
뭐 의뢰를 완 료 있
อันนี้เป็นส่วนของตัวชุดนะครับ ก็เป็นชุด ราชัน ถ้าสังเกตนะ ชุดดวงดาว สมัยก่อนนะครับ ไม่ใช่ชุดดวงดาวสิ ผมพูดผิด ชุดเดดก็อดสมัยก่อนละ ดีไซน์แม่งออกมาได้โคตรไม่สวยครับ ผมบอกเลย โดยเฉพาะแบบ เอาผมว่าหมวกกับชุดอะอาจจะโอเค แต่ว่า ตรงแขนอะ ส่วนแขนอะ แบบเห็นแล้วร้องเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับชุดแบบ ชุดเดดก็อดเลยอะแต่พอมาทำใหม่เป็นชุดราชันนะครับ ก็สังเกตว่าชุดเขาทำมาดีขึ้นเยอะแหละ โดยธีมก็ต้องเป็นธีมปีศาจนะครับ คงออกดำๆแดงๆแหละประมาณนี้ ก็ใส่แล้วก็เท่อะชุดแฟร์ได้เลยแหละ
ว้าว คือจะต้องทำอะไรให้มาทำเป็นชุด
합 니다. 대 신 되는데 전 유태 아니 우두머리와 전투에 승리하면 은
เกาะป้อง กับชุดเกาะ
โอเคครับ แล้วก็ในส่วนนี้เดฟได้บอกว่าวิธีการชุดทำชุด ของตัวราชันนะครับ ทำได้ง่ายๆโดยการใช้แค่ว่าเป็นชุดเกราะ เดดก็อดนะครับ IV บวกกับหินที่ว่าจะ drop จากที่ฟาร์มใหม่นะครับ แต่ว่าในตัวไอ้ตัวหินเนี่ยเขาบอกว่า มันได้แน่นอนนะครับ จากการตีบอส 5 ตัวที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ซึ่งบอส 5 ตัวนั้นจากที่เขากล่าวเบื้องต้นนะ จะ feel เหมือนเป็นบอสรายอาทิตย์นะครับ feel เหมือนประมาณว่าศาลาสีดำแหละอะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่าถ้าตีเยอะๆมันจะเครียดเกินไปนะครับ ในส่วนของ อย่างตอนเนี้ยศาลานะครับ ลง 5 ตัวนี่ก็เครียดจะตายแล้ว เพราะว่า ลงขั้น 9 ขั้น 10 อย่างเงี้ยก็คือเหนื่อยอะผมบอกเลยว่าเหนื่อย แล้วมันลง5รอบอะ มันก็ ค่อนข้างแบบ ทำให้เรา เหนื่อยแล้วก็สูญเสียสติได้นะครับระดับหนึ่ง ทีเขาก็เลยบอกว่าในบอส 5 ตัวที่มาใหม่เนี่ย คุณก็แค่ตีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้ว แล้วของรางวัลที่เขาได้จากการตีบอส เขา confirm นะว่าได้เป็น หินตัวเนี้ยครับ เอาไว้ทำชุด ราชัน
이 에다나 조각 은 앞 서 완 수님 설명한 이 우두머리와 전투에 승리하면 은
ใช้ชิ้นส่วนเอดาน่าหนึ่งอัน กับชุดเกราะ เป็นชุด
대 신 이 방어구 는 전용 이제 에다나의 블랙스톤이라는 그 전용 강화 재 료를 좀 사용하게 되 는 데
เกราะป้องกันเอดาน่าได้ ขนาดไอคอนยังเท่เลยอะ
แล้วก็อันนี้เป็นตัวหินตีบวกนะครับ ถ้าเกิดเป็นหินตีบวกคุณสังเกตนะ ว่าเขาใช้เป็นชิ้นเดียวกันในการอัพชุดราชันนะครับ ก็คือเป็นสเก็ตนี่แหละ บวกกับหินจี แล้วก็คามฮาร์ดในการทำหินตีบวก ทีนี้คุณก็จะเริ่มเอะใจว่า เฮ้ย มันแปลกๆนะ ทำไมของที่ใช้อัพอะ มันคือของอันเดียวกับที่ใช้ตีบวกเลยวะ แปลว่ามันน่าจะหาไม่ยากนะครับ เท่าที่เข้าใจอ๋อ แล้วก็นี้เพิ่มเติมนะครับ ใครที่มีชุดเดดก็อดที่เป็น V แล้วเขาก็ปรับให้นะครับ เป็นขั้นไหนวะ ขั้น 7 หรือขั้น8เลยแหละ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาบอกว่าจากทั้งหมดทั่วโลกที่มีนะครับ มีประมาณ 99 ชิ้น ก็คิดเอาแล้วกัน คนทั้งโลกช่วยกันตีครับ มีแค่ 99 ชิ้น เอาตรงก็คือน้อยนะครับ อ๋อเนี่ยเป็นขั้นอัดนะครับ ขั้นอัดคือขั้น8เลยแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เขาได้โชว์หน้าตีบวกให้เราดู จากที่เราเห็นนะครับ หินตีบวกก็ใช้แค่ทีละก้อน แล้วก็อย่างอันนี้นะครับ เป็นขั้น IV ก็คือขั้น 4 นะครับ จะตีขึ้นขั้น 5 ใช้หินคอนแค่ 900 แล้วก็มีการันตีที่ 11 ดูจากเฟลที่ใช้แล้วคือ 240 นะครับ ก็ประเมินได้ว่าชุดเกราะเดดก็อต เอ้ย ไม่ใช่เดดก็อต ผมพูดผิดแล้ว ชุดเกราะราชันนะครับ ตีไม่ยาก แต่ดูจากการดูแล้วอะ ที่ผมเดานะ สิ่งที่หายากน่าจะเป็นหินตีบวก ก็ตรงจุดเนี้ยก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าจะทำอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าจากการประเมินนะ ผมว่าชุดจะทำไม่ยากหรอก แต่ว่าคุณต้องไปเล่นอีเวนต์ตีบอส 5 ตัว ดีไม่ดีอาจจะต้องตีทุกอาทิตย์ ผมว่าเต็มที่คงได้หินตีบวกประมาณอาทิตย์ละ 1 เม็ดถึง 5 เม็ดอะ ประมาณนี้นะครับในการตี แต่ก็ดีนะ ผมว่าหินคอนก็ใช้ไม่เยอะ แล้วก็เอาจริงเยอะไหมก็เยอะนะครับ แต่ก็มีการันตีมาช่วยในระดับหนึ่ง ก็ไม่น่าเป็นไรหรอก คิดว่ายากๆน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้มากกว่า ตัวหินตีบวก
그리고 그동안 인게임에서 얻을 수 있는 좀 이런 멋있는 장비 부위를 봐요.
โอ้ก็มอบเซต
그리고 일치 좀 군항 보조 무기가
อันนี้เป็นตัว stat ของชุดนะครับ ก็จากเดิมถ้าเกิดคุณจำไม่ได้ก็ตัวชุดมันน่าจะ DR ประมาณ 111 มั้งหรือ 112 อะผมจำไม่แน่ เริ่มที่ IV นะครับ 111 นะครับ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าหมวกมันเท่ากันไหม แต่หมวกก็น่าจะเหมือนกันปะ อ๋อ ไม่เท่ากันอีก อ๋อ เดี๋ยวผมดูผิดวะ 102 ไม่เท่านะครับ ประมาณนี้ ซึ่งแปลว่า DR ของชุดแต่ละส่วนอะมันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาจะแยกย่อยไปยังไง แต่ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นอย่างหนึ่งนะครับ ว่ายกตัวอย่างถุงมือนะครับ ถุงมือของดานเนี่ย ด้านมี2สายนะครับ เป็นสาย DR กับสายหลบ ซึ่งอันนี้แหละครับ ทำให้เราคิดหนักว่า เฮ้ย เราจะใส่อะไรดีนะครับ PA ก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำรวมมาให้นะครับ โดยจากที่เขาบอกนะครับ ก็อ่านตรงข้อความนี้ก็ได้ครับ เขาบอกว่าไอ้ผลลดความเสียหายและการหลบหลีกของถุงมือครับ จะโดนรวมเป็นอันเดียวเลย ก็ feel เหมือนกับการเอานูเวอร์แล้วก็คูทุ่มอะครับ มารวมกัน ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะ ผมว่าถ้าเกิดชุดราชัน มันเข้าพร้อมกัน4ชุดอะ ถุงมือกับรองเท้าอะ น่าทำที่สุดแหละ เพราะถ้าเกิดทำมามันจะได้ผลของหลบแล้วก็ลดความเสียหายนะครับ ในการรวมกัน
가 이제 누벨 쿠타움이 통합, 특히 이제 피 감이
อ๋อใช่เพราะว่า
필요한 상황입니다.
ส่วน stat ที่ได้มานะครับ โดยอันนี้เป็น 112 นะครับ อันนี้เป็น 124 ก็เพิ่มมาทั้งหมด 12 DR ถ้าเราลองคิดแบบเลขกลมๆมั่วๆนะครับ ก็ถ้าเราใส่เดดด็อททั้งตัว เอาดูดีก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องติ๊กสมุดอะ ก็ง่ายนะครับ DR เพิ่มมาต่อชิ้นประมาณสัก 6-12 นะครับ แต่นี่คือข้อมูลมันยังไม่ชัวร์ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ชิ้นอื่นมันจะเพิ่มโดดหรือเปล่า ยังไงก็อันนี้คือยังไม่รู้ ก็ยังไม่พูดดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอมันเข้าจริงอีกที
그래서 크게 두 가지에서 변화가 있는
แต่ส่วนของเสื้อเราก็เห็นไปแล้วนะครับ ก็เขามี stat ประมาณนี้ ยังไงก็เบื้องต้นอันนี้เป็นส่วนของชุดราชันนะครับ ยังไงก็ถ้าเข้ามาจริงอาจจะได้เห็นข้อมูลเยอะกว่านี้ แต่เขาไม่ได้บอกอะไรที่มันละเอียดมากนะครับ คือโชว์มาแค่ตัวชุดอย่างเดียว ดีไม่ดีชุดน่าจะมาก่อนนะครับ แล้วก็ชิ้นอื่นตามมา ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะ ยังไงก็ชุดราชันมันเขาเปิดไปแล้วมาทำง่ายนะครับ แล้วก็จริงๆไม่ง่ายนะ จริงๆแค่ชุด IV ตัวเนี้ยก็คือยากแล้ว ในความคิดผมนะ เพราะราคามันก็แพงตอนเนี้ย ยิ่งจริงๆยิ่งช่วงนี้ตามหลักแล้วเขาแจกของตีบวกใช่ไหม ไอ้พวกชุดพวกเนี้ยราคามันต้องร่วงซะด้วยซ้ำ เพราะว่าคนมีเยอะแล้วก็ขายทิ้งนะครับ ร่วงปะก็ร่วงหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆมันควรจะร่วงเยอะกว่านี้ แต่เหมือนคนก็ แบบยังไงดีอะรู้ว่ามันต้องใช้อะก็เลยเตรียมรอไว้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวพูดสรุปนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของชุดราชันที่เราจะมา ของทำนั้นได้ง่ายๆนะครับ โดยการแค่คุณไปตีบอส บอสก็จะตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เป็นบอสประจำ field หรืออะไรพวกนี้แหละ feel คล้ายๆศาลาสีดำนะครับ ยังไงก็ไปตีได้ของรางวัลเป็นหินทำชุด หรือไม่ก็หินตีบวกนะครับ ดูจากรูปการแล้วใช้หินอันเดียวกันในการทำนะครับ
เอาไว้ เปลี่ยนตั้งค่าไปไปมาผลิต
เอ้ยรูปไปไหนวะมันชัดนะ แล้วกอไปไหนวะเนี่ย
조각 한 개를 더 전투에 승리하면 은
กับชุดเกราะ ดึกดำบรรพ์
바로 얻을
อ่ะอันนี้แหละชัดแล้วครับ ก็ตีบอส5ตัวนะครับ feel คล้ายศาลาสีดำ แล้วคุณจะได้หินตีบวกมานะครับ เป็นสะเก็ด เอาไว้ทำหินตีบวก หรือไม่ก็อัปเกรดชุด แล้วก็เอาหินอันนี้ครับในการอัพชุดขั้นต่อไป ยังไงก็ไม่ได้ยากครับ
수 있고 요.
ตัวนี้ผมว่าง่าย
사 실상
จัตวา
แล้วก็
르테고 방어구 만 있으 면 제작이 가능합니 다.
แล้วก็เอามาทำเป็นชุด
ที่กลัวว่าจะยากอาจ
대 신 이
ป้องกัน
จะเป็นบอส 5
방어구 는
ก็ได้
ตัวนะครับ
전용 이제 에다나의 블랙스탄 이 라 는 그 전 용
เพราะไม่รู้ว่าตัวไหนมันตีง่ายหรือตียาก
ขนาด
방어 재
ยังไ
ไอพ่นยัง
료를
งเขาเกริ่นอยู่นะว่าเขาทำมาให้มันตีง่าย ไม่ได้ยากจนเกินไป ยังไงก็คิดว่า feel อาจจะคล้ายๆกับ ดัน5นะครับ ที่สู้กับบอสอิเลนล่า ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเบื้องต้นของอาวุธ ไม่ใช่อาวุธสิ ของชุดราชันนะครับ ยังไงก็เป็นข่าวเบื้องต้นนะครับ ยังไงก็เตรียมของทำเกียร์ไว้ เอาไว้ลงเล่นคอนเทนต์นะครับ ยังไงก็ผมว่าชุด ที่ยากจริงก็คงจะเป็นขั้น IV อ่ะ แม่งแพงเกิน ประมาณนี้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ